ทุกคนครับพบกันอีกแล้วจับกล้องส่องพระครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับหลังจากที่ติดค้างไว้นะครับในเรื่องของ พระกริ่งมิ่งมงคลนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมจะมาชี้แจงให้ทราบนะครับ ในกรณีพระกริ่งมิ่งมงคลนะครับว่าทำไมผมถึงชอบมากนะครับทำไมผมถึงพูดถึงทุกคลิปเลยนะครับเพราะว่า เป็นพระที่ผมสุ่มนะครับสุ่มสุ่มเนื้ออะไรเงี้ยนะครับที่เขาเล่นเล่นกันอยู่ตอนนี้นะครับก็ผมก็เลือกเบอร์สามสิบนะครับ เลือกเบอร์สามสิบแล้วปรากฏว่า เปิดออกมานะครับ เลขโค้ดเป็นเลขหนึ่งสามศูนย์นะครับ <laughs> ผมก็บอกว่าโอเค หลวงพ่อ นะครับผม อยาก บูชาหลวงพ่อนะครับขอให้มีโชคนะครับก็คือผม เล่นเกมมาเมื่อวันที่สิบห้าธันวานะครับสิบหกธันวาผมก็ซื้อเลขเลยนะครับซื้อหนึ่งสามศูนย์กับสามศูนย์นะครับด้วยความที่เป็นคนไม่ค่อยเล่นหวยนะฮะก็ไม่ถูกนะครับหวยออก จำไม่ได้แล้วนะฮะแต่ว่าผมจำได้แค่ว่ามันเป็นหนึ่งสามศูนย์สามนะครับ ซึ่งซึ่งผมซื้อหนึ่งสามศูนย์ใช่ไหมก็คือจะมี มันเหมือนมันเลื่อนมาข้างหน้ามีสามอีกตัวแล้วถาม คนที่บ้านก็ถามว่าทำไมไม่ตัดสามศูนย์ศูนย์สามอะไรเงี้ยผมก็บอกตัดสามศูนย์เนี่ยไม่ได้ซื้อกลับ นะครับก็เลยพลาดไปนะครับแต่นี้นะครับจะเป็นกล่องนี้เลยนะครับ ก็ด้านหลังนะครับเห็นไหม นะครับ สามศูนย์เห็นไหมด้านหลัง <laughs> สามศูนย์นะครับ เป็นเนื้อกระไหล่เงินนะครับลงยาจีวรฐานฐานเงินนะครับ ก็ นี่นะครับองค์นี้นะครับ เห็นไหมสวยๆเลยครับ เดี๋ยวแกะเอาจากกรอบให้ดูนะครับ รักมากนะครับองค์นี้ ซึ่งเป็นงานเดียวกับ นี่ครับรวยลาภยศเก้าเก้านะครับ ก็กิ่ง มิ่งมงคลนะครับก็จะไปประดิษฐานอยู่บน เหรียญ รวยลาภยศเก้าเก้าด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะ นี่นะครับ โหแสงมันสะท้อนเนาะ มาได้แล้วนะครับ พระกิ่งมิ่งมงคลนะครับ นี่เห็นไหม สวยมากนะครับ สวยจริงๆ ดูรายละเอียดนะครับ น้ำเต้าก็สวย ลงยาก็สวยนะครับ นิ้วเนื้อ นิ้วมือนี่สวยมากนะครับ โห ลายกระหนกนะครับ สวยจริงๆ ดูสิ อือหือ สุดๆนะครับ ดู นะฮะ เนี่ย น่าเก็บนะครับ น่าเก็บ นี่ที่ผมบอกนะครับ โค้ดหนึ่งสามศูนย์นะครับ อ่ะ พระกิ่งมิ่งมงคลนะครับ สร้างมาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ โค้ดหนึ่งสามศูนย์นะครับ ตรงมุม นะครับ ด้านขวาจะเห็นว่าเป็นรูปพัดยศนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้จะเป็นลายเซ็นหลวงพ่อนะครับ ก็สวยนะครับ อันนี้เป็นฐาน อุดเงินนะครับ เนื้อ อ่า กระไหลเงินนะครับ กระไหลเงินลงยาจีวร สวยมากครับ สวยสวย โอเคนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ ก็น่าจะปลอมยากมากนะครับ ตรง รายละเอียดต่างๆนานานะครับ ดูใบหูนะครับ โอ้โห ดูจมูก ดูหน้าคมมากนะครับ เป็น พระที่สวยจริงๆนะครับ สวยมากนะครับ ยอมรับเลยนะครับ เลยทำให้ผมหลงรักนะครับ เป็นการส่วนตัวเลยนะครับ พระกิ่งมิ่งมงคลรุ่นนี้เนาะ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ ได้ชมความงามของพระกิ่งมิ่งมงคล สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆ คือแบบไม่ได้อวยหรืออะไรนะครับ เขาสร้างมาดีนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ จะมาเรื่องของมนต์พระพายนะครับ มนต์พระพาย เห็นไหม อ่า สวยมากนะครับ มนต์พระพาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อี พี ต่อไปนะครับ มนต์พระพาย สวยจัดนะครับ สวยจัดเลยบอกเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ